สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูกนกวรรณถาวรพรหรือครูฝนกันนะคะ วันนี้คุณครูฝนจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ เรื่องวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาค่ะ วันนี้ครูฝนมีเกมตอบคำถามมาให้เด็กๆช่วยกันตอบกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งสถานที่ที่เด็กๆไปทำบุญไหว้พระคือสถานที่ใด ภาพที่หนึ่งโรงเรียน ภาพที่สองวัด ภาพที่สามโรงพยาบาล เด็กๆคิดว่าการไปทำบุญไหว้พระคือเราต้องไปสถานที่ใด ครูฝนจะจับเวลาห้าวินาที เริ่มกันเลยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆเลือกภาพที่เท่าไหร่กันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองนั่นเอง วัด คือสถานที่ที่ให้ประชาชนปฏิบัติกิจทางศาสนา และเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ดอกไม้ที่นิยมนำไปบูชาพระคือดอกอะไร ภาพที่หนึ่งดอกมะลิ ภาพที่สองดอกพุทธรักษา ภาพที่สามดอกบัว เด็กๆคิดว่าดอกไม้ที่นิยมนำไปบูชาพระคือดอกอะไรคะ ครูฝนจะจับเวลาห้าวินาทีให้เด็กๆเลือกคำตอบกันค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆเลือกภาพไหนกันคะ ถูกต้องค่ะ ดอกบัวคือดอกไม้ที่สื่อถึงคุณธรรม ความบริสุทธิ์ ความสงบ และนิยมนำไปบูชาพระค่ะ ต่อไปข้อที่สาม เด็กๆต้องนำเทียนพรรษาไปถวายกับบุคคลใด ภาพที่หนึ่งพระสงฆ์ ภาพที่สองแม่ชี ภาพที่สามฤาษีเด็กๆคิดว่าเด็กๆต้องนำเทียนพรรษาไปถวายกับบุคคลใดคะ ครูฝนจะจับเวลาห้าวินาทีให้เด็กๆเลือกคำตอบกันค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆเลือกภาพไหนกันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่หนึ่งนั่นเอง พระสงฆ์คือชายที่บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ วันเข้าพรรษาต้องนำสิ่งใดไปถวายพระ ภาพที่หนึ่งผ้าขนหนู ภาพที่สองผ้าอาบน้ำฝน ภาพที่สามผ้าขาวม้าค่ะ ครูฝนจะจับเวลา ห้า วินาทีให้เด็กๆเลือกคำตอบกันค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆเลือกภาพไหนกันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองผ้าอาบน้ำฝนคือผ้าที่พระสงฆ์ใช้ผลัดเปลี่ยนเวลาสรงน้ำหรืออาบน้ำนั่นเองอ่าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือข้อที่ห้า เด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ภาพที่หนึ่งนอน ภาพที่สองเล่นในสนาม ภาพที่สามไปทำบุญ เด็กๆควรปฏิบัติอย่างไรในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาคะ ครูฝนจะจับเวลา ห้า วินาทีให้เด็กๆเลือกคำตอบกันค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆเลือกภาพไหนกันคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สามนั่นเอง การทำบุญคือการทำความดีทำให้จิตใจของเราเบ่งบานไปด้วยบุญ วันนี้ครูฝนมีคำถามมาฝากเด็กๆห้าข้อ เด็กๆตอบกันได้กี่ข้อคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เด็กๆอย่าลืมไปทำบุญกันนะคะ ส่วนวันอาสาฬหบูชา มีกิจกรรมเวียนเทียนด้วยนะคะ และครูฝนก็อยากจะฝากให้เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูป ที่ปฏิบัติกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา ส่งมาให้ครูฝนดูด้วยนะคะ วันนี้ครูฝนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย